พญานาคชัดมากเป็นตัวเลขด้วยสองห้า
ครับ ตัวเลขสองห้าครับ เนี่ย แล้วก็เป็นใกล้ปูงดำด้วยเนี่ยมองท่าน้ปุ๊บนี่ครับ
โอ นี่แล้วได้ไงได้ได้เลขตัวนี้มายังไงครับ
อ่าได้เลขไงอธิบาย
มามาที่นี่แหละ
ผมก็ซื้อตามเลยได้โชค
ติดตาม
ตามเลย
อ่า
ครับ
อืม อันนี้เชื่อว่าเป็นเอ่อพ่อปู่บารมีพ่อปู่ใช่ไหมฮะ
เป็นบารมี ปู่ ครับปู่ท่านให้
ก็มาทำความสะอาด
อืม เดี๋ยวมาส่องเลขทูบนะครับ เลขทูบพ่อปู่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เลขทูบพ่อปู่ก็ตอนที่จุดทูบนะครับ จุดทูบเสียงตัวเลขเลขก็ทูบออกสามตัวนะครับ
กำลังจะเคลื่อนย้ายปู่ท่านผู้ชมครับตอนแรกเห็น
ผม ปรากฏว่านะฮะ
กับของไหว้
บน ไม้นะครับที่อยู่ด้านบนเศียรพ่อปู่พญานาคนะครับ
กำลังจะมา
ปรากฏรูปภาพนะครับ ปรากฏเป็นรูปพญานาคเสียงพญานาค แล้วก็พร้อมกับมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขออกมาชัดๆนะครับสองห้าสามห้าซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับ มันไปตรงกับเลขทูบนะครับ ผมก็ชาวบ้านก็ต่างเชื่อว่า บารมีพ่อปู่นะฮะให้โชคลาภลูกหลานนะครับ ก็หลังจากที่ทำพิธีเสร็จตอนนี้ฝนตกครับ ตกหนักเลยนะครับ ตกแบบชุ่มฉ่ำเย็นสบายทั้งกายและใจนะครับ ในการขอโชคขอลาภพ่อปู่พญานาคองค์ดำในวันนี้นะครับ ผมที่บ้านช่างจรวดช่างหลักกิโล ช่างสร้างสารหลักกิโลตะจันตะซีเยมีนะครับ ผมช่างจรวดนะครับเนี่ยฮะช่างจรวดก็ยืนชี้นะครับ ยืนชี้ตัวเลขนะฮะที่ปรากฏอยู่บน
สองห้าครับ
บนไม้นะฮะเดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆนะครับ
ภาพเหมือน
โอ้ตรง
รูปนี่นี่ครับ ตัวดีจะเป็นเป็นพญานาคหรือเป็นรูปสองห้า
โอ้ โอ้สาธุนี่
นี่ครับ
ชัดมากเลยเป็นนี่เป็นพญานาคชัดมาก
ครับ ครับเนี่ยครับเป็นพญานาค
นี่เห็นไหม พญานาคชัดมากเป็นตัวเลขด้วยสองห้า
ครับ ตัวเลขสองห้าครับ เนี่ย แล้วก็เป็นใกล้ปูงดำด้วยเนี่ยมองท่าน้ปุ๊บนี่ครับ
โอ
นี่ครับงวดนี้งวดนี้ครับเนี่ยปู่ท่านประทานให้เลขเลยครับเนี่ยครับงวดนี้ครับ
ชัด อืม
แล้วซูมไปดีครับเป็นเป็นรูปพญานาคแล้วเป็นเลขสองห้าด้วย
ครับผมสาธุ
สาสาธุครับนี่นี่นี่ครับ
เดี๋ยวนะครับชาวบ้านนะครับจะนำลอตเตอรี่นะฮะ
หกศูนย์หนึ่งครับที่ที่มางวดที่แล้วมาแก้บน
อ่ามามาโชว์ อ๋อ นี่เป็นหกศูนย์หนึ่งเนาะ
หกศูนย์หนึ่ง
จ้า
โอ
ครับ
เลข้ท้ายสามตัว
แล้วก็จุดทูบได้เลยนะ จุดทูบได้เลยนะ
หกศูนย์หนึ่ง
สี่สามห้า
จุดทูบได้สี่สามห้า
อือหือ
ครับ ก็เลยได้คนละเล็กคนละน้อยพอได้ก็มาแก้บนกันนี่
กี่ใบครับกี่ใบ
อันนี้
สองใบ
สองสองใบแล้ววันนั้นก็ได้คนละใบคนละใบ
สองใบ อ๋อ แล้วเราได้ไงได้ได้เลขตัวนี้มายังไงครับ
อ่าได้เลขไงอธิบาย
มามาที่นี่แหละ
ได้มาจากมาทำความสะอาด
อืม
แล้วก็ได้ใบร้อยแบงค์ร้อยมา
อืม
ก็เลยซื้อเอา
มันหนึ่ง
แบ่งร้อยมาจากไหนครับ
ไปร้อยมาจากพื้นดิน
ก็อยู่ ทำความสะอาดเจอ
ความสะอาดอยู่แล้วก็
มันมันมีแต่
อ๋อ เก็บได้แบงค์
ได้
ได้
ร้อย
เก็บได้
จ้ะ
เก็บได้แบงค์ร้อย
เป็นร้อย ครับเป็นร้อย
อืม แล้วเลขนี้เป็นเลขยังไงเลขในธนบัตรเหรอครับ
จ้ะ
จ้า
หกศูนย์หนึ่งใช่ไหม
จ้า
จ้ะ
ครับ
อ๋อ ก็ซื้อตามเลยได้โชค
ติดตาม
ตามเลย
อ่า
ครับ
อืม อันนี้เชื่อว่าเป็นเอ่อพ่อปู่บารมีพ่อปู่ใช่ไหมฮะ
เป็นบารมี ปู่ครับปู่ท่านให้
ก็มาทำความสะอาดตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
ไม่เคยมา
ครับ แล้วก็จุดทูบแล้วก็จุดทูบได้สี่สามห้าเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับ แล้ววันนี้ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ครับพอจุดธูปปุ๊บได้อะไรนะสองห้าเจ็ดเนาะ
อืม
สอง
แล้วก็ไปดูตรงนี้มีเหมือนพญานาคครับเนี่ยนะลองลองซูมถ่ายตรงนี้ดูครับเนี่ย
ตรงไหนฮะ
เนี่ยมีพญานาคมีหางมีอะไรครับ เป็นอัศจรรย์ไหว้นี่ไหว้พญานาค หมด สาธุ สาธุขอให้มีโชค มีลาภเด้อครับ ครับ
ขอโชคขอลาภขอจะมาขอไอ้
ครับ
นี่นำไปน้ำ
อืม
เจ้าที่จะเอาไปอยู่บ้านนั่นแหละ จะไปไหว้สักการะบูชาอยู่ที่บ้าน
อืม ครับเนาะ
มาพี่มันไกล
นู่นนี่มันไกลครับ
ไกลมากค่อยถึง
อืมเราจะย้ายไปอยู่นู่นเนาะวันนี้เลยครับ
อืม
จะทำพิธีละลาเนาะลาผลไม้ใส่กันแล้วก็ย้ายองค์ปู่ไปเนาะเอาเอาสาธุสาธุ
สาธุ
เอาเอาไข่เด้อนี่เอายกเตรียมโอเคเอาใส่รถเด้อเอาไปแบ่งกัน
ตอนนี้นะครับช่างจรวดก็ได้หยิบปากกานะครับปากกาเมจิกมาเขียนตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะให้โชคลาภกับ FC ทุกท่านนะครับ ที่มารับชมช่อง khunmickchannel นับเลขเด็ดพารวยนะครับ ผมเดี๋ยวเลขงวดนี้อาจารย์ช่างจรวดจะให้เป็นเลข 3 ตัวและ 2 ตัวนะครับ เป็นชัดเจนนะครับ ชัดเจนครับงวดนี้ให้ไม่เยอะครับให้ 3 ตัวกับ 2 ตัวนะครับ ผมแค่นี้นะฮะเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับเลขช่างจรวดให้นะสองตัวเป็น สองห้าเจ็ดสามตัวสองห้าเจ็ดสองตัวเป็นสองห้า
นี่ครับเดินมาตรงนี้.